ผมมาเปิดไฟกับสีอะไรนะสีม่วงปะ อยู่กับสีม่วงที่ห้องไฟอะ ยังไม่ทันเข้าไปเปิดเลย ม่วงก็เห็นนะ
หรอหรอครับใครเป็นผู้อยู่รอดครับ
ไอ้น้ำเงินนี่ถามหาผู้อยู่รอดมึงจะได้ไม่ปาดใช่ปะล่ะกูรู้นะถามหาผู้อยู่รอดเนี่ยใช่ไหม เมื่อกี้มีสีทองกับสีชมพูนะที่ไปเปิดไฟแล้วก็อีกสีหนึ่งไม่แน่ใจว่าขาวหรือว่าอะไรนะอีกสีหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะมีสี่ตัว ที่ห้องไฟอ่ะกำลังจะเปิดไฟอ่ะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ซอยจุซอยจุ ซอยจุเขาเรียกว่าซอยจุ พวกมึงมีแฝงวะเนี่ยในเนี้ยเนี่ย
กูถามหาอยู่รอดเพราะกูเป็นอยู่รอดเองไอ้สัตว์
เพ่นพ่านไงอยู่รอดไม่อยู่เงียบๆไม่เอาเพ่นพ่าน มึงกดมันต้องมีใครปาดให้มึงนะ <coughs> ไม่ทัน
อืม เอาน้ำตาลไปก่อนเลย ชมพูอยู่ห้องทำงาน วิ่งสวนกับสีเงินสีเงินไม่ปาดนะแต่ล่าสุดอะ ไอ้ขาวมันอยู่กับน้ำตาลไงพอเราออกมาจากห้องไฟแล้ววิ่งกลับไปดูรอบนึงอะมันไม่มีแล้วอะ แล้วเราก็วิ่งมาเจอสีเงินแล้วก็วิ่งมาห้องทำงานอะ
จะบอกนะมันอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนเนี่ย
โอ้ ไอ้ทองม่วงว่าแล้วเชียร์
ผมอยู่ในห้องเก็บอาวุธอะ
หรือว่า <laughs> จะเหลือแฝงกับตะกาปะวะ ชมพูขอไม่ยุ่งนะ โอ้ยอะไรครับเนี่ยสีทองอ่ะน่าจะรู้บทเราแล้ว ทองเก็บเราไว้นะ
ทำอะไรได้ที่ไหน ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีปืนด้วย ชีวิต
เก็บไว้เดาตอนหลังป่ะเนี่ยไม่เอานะ
ต้องเอาใครสักคนออก
ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหน้าทองน่าจะดีนะเพราะเว็บแรกโดนทองโดนต้มไงที่แน่ๆอะ
เชื่อเงินดูไหมล่ะ จบเลย
เอ้าไอ้ที่นั่นเขาเป็นไอ้นั่นเขาบอกว่าเป็นเขาเป็นอยู่รอด ไอ้เงินไอ้น้ำเงินน่ะ อะไรวะ
แม่งวิ่งมาแดกกูเฉยเลย
สีเงินเป็นไรอะ
แล้วไม่
ไม่ถ้าผมเดินเข้าประตูหน้าคุณจะเห็นผมไงผมเลยเดินอ้อมไปเข้าประตูหลัง
ฉันยังมีชีวิตอยู่
เพราะไม่งั้นคุณเห็นที่ลูกกรงแน่คุณอาจจะกดปุ่มอะไรเงี้ย
พวกคุณไปโหวตหมอกันไม่ไหว
ใจเย็น มีคนตายแล้วอันเนี้ย
ไฟอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหล คือสีน้ำเงินน่ะมันโหดท่อนะเว้ย คือน่าจะเป็นวิศวะแหละ แล้วก็อย่างนะ
สวัสดีครับสีเหลือง
Oh hell no!
เฮ้ย เชี่ยนี่มันอะไรเนี่ย ไอสัตว์ลาอูนมะเนี่ย กูตกใจกับมึงแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันมีไอตัวกล่องไฟอะมันเดินมาที่ไอตรงแอดมินอะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นสีเงินแต่สีขาวบอกว่าเป็นมิ้นท์ก็คงมิ้นท์ละมั้ง เมื่อกี้กล่องไฟมันเดินได้อะ เป็นไออะไรไม่รู้อะ
แล้วอันนี้ไว้มันเดาอะไรอ่ะ
เออไม่ว่าใช่ไหมถ้ากูจะใช้สองเสียงนี่กูชอบว่ะ <laughs> กูติดแล้วว่ะเตบติด
เชี่ยมึงไปเอาเสียงใครมาวะมึงไปเอาเสียงใครมาวะเนี่ยเมียมึงนั่งข้างๆปะนี่ นะกูถามจริงอันนี้กูถามจริงๆนะมึงเมียมึงอยู่ข้างๆหรือเปล่านี่ เชี่ยหรือมึงอะไรวะเนี่ย ไอ้แต่ตอนแรกกูอย่างกูก็หลงเชื่อกูว่าผู้หญิงกับว่าไอ้นี่ อะไรวะวัยรุ่น boxing เจ็ด เงินปากกู
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
ไม่ใช่เขาไม่กลัวหรอกไม่กลัวใครเลยเนาะ เฮ้ยหมอมันไม่ชุบวะ
เอาเธอหวานเจี๊ยบ โอ้ นี่ฉันไม่ได้ตาบอดใช่ไหมเนี่ยสีเหลืองกลายเป็นท่อ แม่งท่อคลานได้สัตว์จังไรชิบหาย <laughs> เออนะแล้วก็อีกอย่างนะกูอยากจะตอบคำถามไอ้น้ำตาลเมื่อไหร่แต่มันตายหาไปแล้ว นี่เสียงกูเองเพื่อนเว้ยกูทำเสียงมา4 เดือนเว้ยคือแบบตั้งแต่ตอนที่กูทำมาไอ้เหี้ยกูก็แค่เหมือนกันนะเว้ยกูก็อยากทำเฉยๆเว้ย มันมีคนชมกูเยอะแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็อย่าย้ำด้วยกูไม่มีใครเอาเพื่อนอย่ามาต้องย้ำเออ
ปามินกับดักใช่ไหมครับปามิน น่าจะกับดักแหละแบบเนี้ย
ก็เห็นไอ้ขาวเดินวิ่งไปวิ่งมาอยู่ เต็มกราฟเลยมั้งน่ะเงียบกริบไปเลยล่ะ กูไม่รู้จะกูว่าคงสำนึกผิดอยู่มั้งน่ะ ไปไปล้างบาปก่อนไปนะ มันจะดูยังไงอะหนู
มา
ไม่มืดเลย ทำลายไหมน่ะ ทำนายไม่มีทำนายไม่มี ถ้ากินกลางคนเนี่ยมันจะตึงไหมถ้ากินแบบกลางคนเลยเนี่ย
โอ้โหแดกไว้ก่อนเลยมึง ไอ้เหี้ยนายอำเภอก็ไม่มีด้วยสัตว์
ซอยจุอ่ะ อย่าไปดิ้นเราอ่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไอ้เหี้ยรอคนมาลง
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไอ้ก็ได้มาเจอ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น เอ้าได้ทำไมกินหนึ่งได้สองเลยวะ
สองไง
เราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
สองไหม
มันเป็นช่วงโปรหรือเปล่าอ่ะซื้อหนึ่งแถม
เรียบร้อยเลยทีนี้
เฮ้ย
ผมเหลือ quest สุดท้ายแล้ว ถ้าลูกลิงยังมีชีวิตอยู่ ได้โปรดมาเดินกับผมหน่อยนะ เดินมากันหลายๆคนอ่ะผมเหลือ quest สุดท้ายแล้ว ผมสายลับ
ก็อิ่มแล้วนะ เดี๋ยวแพ้ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ แล้วก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อี เฮ้ย
อ้าว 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 อ้าวเอาศพออกมาเต็มเลย เหลืองผ้าแล้ว
ใครที่อยู่ในท้องตะกะน่าจะเห็นเหมือนผมนะเมื่อกี้ใครอยู่ในท้องตะกะผมอ่ะ เห็นใช่ไหม ชัดเลยแจ๋วเลย
บอกแล้วว่าสีม่วงอะศพแรก ม่วงก็ไม่เชื่อเราอะ ฮะ อุ้ยคนเต็มเลย ม่วงอยู่นิ่งๆไหมม่วงเดี๋ยวหาเพื่อนให้อ้าวม่วงเฮ้ย มึงก็อย่าดิ้นดิเดี๋ยวหาเพื่อนให้
ไปที่โล่งๆ
เออเดี๋ยวหาเพื่อนให้ เขาไปชุบอะไรกันเต็มเลยเมื่อกี้ได้เห็นปะ เห็นไหมล่ะตัวนี้หมอไม่ใช่เหรอวะ
เอาสีขาวไป สีขาว สีฟ้ามิ้นเป็นกินนะ สีฟ้ามิ้นเป็นกินนะ ไม่ใช่เพื่อนสีขาวนะ สีขาวปาดหมอไปแล้ว สีฟ้ามิ้นเป็นกิน โทษทีนะฟ้ามิ้นไม่ใช่เพื่อนเธอ
แฝงเขาพัฒนาความ หน้าด้านขนาดนี้เลยเหรอครับ เอ่ม ขาวเป็นกิ้นครับ แล้วก็จะโหวตขาวก็ได้นะ แล้วก็ถ้าไม่จบเกามี
ที่ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ แต่เห็นแค่ว่าคนไปกันเพียบเลยนะเมื่อกี้เนี้ยที่เห็นหมอลากไปอ่ะใช่ปะ ไม่รู้ว่าใครปาดต้องถามคนที่ไปอ่ะเดี๋ยวผมโหวตตามคนที่ไปแล้วกัน ไม่รู้ใครปาดใครอ่ะ เออก็ใช่เห็นหมอลากไปแล้วคนเต็มเลยเมื่อกี้ กินหมดสองฝั่งเลย รอซอยจุ มาสักตัวที่ มาที่สักตัวนึง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ย ฮันนี่สิงหรือเปล่าเมื่อกี้ฮันนี่ปะ ฮันนี่สิงไอ้งัวไป เย็น ราอูล อย่าดิ้นดิได้ตาอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงอย่าดิ้นอย่าดิ้น อิ่มละ โอเค
เฮียคนตายเยอะจังวะ ผมเป็นกินอ่ะเมื่อกี้เห็นไอ้สีอะไรไม่รู้ว่ามันโดดท่ออะ ต่อหน้าด้วย สีอะไรวะกินอ่ะ สีแดงมั้ง
มีวิศวะไหม ไม่มีวิศวะ ถ้าโดดได้ก็ไม่ใช่ลูกเรือแล้วแหละ
โอ้โหตานี้ตายเยอะจัง ถ้าห้ามกดอิโมจิมั่วนะเดี๋ยวจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นตะกะถ้ากดมั่วก็คือคนนั้นเป็นตะกะแน่นอน
ตายเยอะยังวะ ผมกลัวตามน้ำเงินครับ
หมอยังอยู่ไหมอะมากับเราหน่อยดิ
ใครไม่รู้อ่ะ
ไอแดงโดดท่อจริงปะเนี่ยน้ำเงิน
มันโดดท่ออ่ะใครไม่รู้อ่ะตัวเตี้ยๆ
อิ่มละโอเคโอเค โอเคอิ่มละกินไปสี่เนี่ยเว็บแรกเนี่ยอิ่มละ มีอะไรบ้างโหมีสะกดจิต ไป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 เฮ้ยมีสะกดจิตไปไปไป ตามกูทำไมเนี่ย ไปดับนั่งกดย้ำ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ก็อย่าไปกดเล่นสิเดี๋ยวหาเพื่อนให้อันนะ
ไม่กดไม่กดเอาวิ่งวิ่งไปดิวิ่งหาคน
เออ
เร็ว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 
กดเล่นทำไมล่ะ เห็นปะกินแบบไม่สนใจโลกด้วยผมอะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
หิว เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่นี่
ฉันรู้นะ ว่าเธอเป็นอะไร
ไม่ดับ เหี้ยกูจะ เหี้ยหลุดเลยไม่ดับ แล้วใครเป็นกลับอะ ส้มหมดศพแล้วบอกเป็นกลับนี่มันก็ยังไงอยู่นะ ไม่รู้แล้วแต่ลูกเรือคนอื่นอะแต่ข่าวนี่ไม่รู้ว่ะ ข่าวเพื่อนรักกูหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ
เอาสีขาวไป
เชี่ยสะกด ชิบหายละยากละ กดจิตไปแล้วด้วย
เอาสีเหลืองต่อ สีเหลืองเขาโหวตผม
ปลาหมึก ไม่ hunter ก็ตัวกลาง แม่งมีสะกดอีก
สะกดผมไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าผมเป็นทหารผ่านศึกนะใครเข้าใกล้ผมกดโล่อะ แต่ผมก็กะไว้แล้วว่าขาวอาจจะเป็นสะกดเพราะว่าขาวมันเดินตามไง ไม่รู้ว่ะ ครับตามจริงอะไม่อยากบอกบทหรอกเดี๋ยวมันไม่ปาด แต่ก็เว็บคนเหลือน้อยแล้วก็บอกบทไป บอกบทให้หมดเลยทุกคนน่ะ
ทำไปก่อนไปแดงอะทหาร
เดี๋ยวนะฮันเตอร์จริงเอาแดงออกเลยนะ นายก็จะได้ทำงานไง
เขาทำไมไปยิงลูกเรือกันเองวะน่ะ
ไว้ยังอยู่ปะ ก็มิ้นเป็นไว้ดาวเขียวตะกะไป ผมเนี่ยทหารผมมาทหารตัวจริง ถ้ามิ้นเป็นไว้ดาวเขียวตะกะไปนะ แดงอะทหารตัวจริงนะ
ทหารมันคัดบทไม่ได้อะแต่ว่าผมก็ไม่กลัวผมมีโล่อยู่3อันนะยังไม่ได้ใช้เลย รีใหม่แล้วเมื่อกี้นะมิ้นท์น่าจะดีเพราะเห็นมิ้นท์เดินทำ quest ตอนไป อุกกาบาต ใช่ไหมอุกกาบาตหรือว่าอะไรวะที่เดินผ่านตอนแรกอะ ไม่รู้ว่ะแล้วแต่มิ้นท์เลย ผมว่าแดงว่ะ แต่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 
มิ้นเขียวนะแดงก็บอกอยู่ว่าแดงทหาร
ก็บอกแล้วว่าแล้วแต่มิ้นท์ผมก็แล้วแต่มิ้นท์เขา เออ
โอ้ยวันนี้เล่นลูกเรือไม่ขึ้นเลยเป็นอะไรเนี่ย
มิ้นนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ชายผมด้วยนะครับ ได้ไหม